ผูกหัวใจ
สวัสดีค่ะ
ใส่บั้งไฟลอยไป้
ให ช่อง
ตามลม
FC นาริตะด้วยนะคะ แล้วเราไม่ต้องมาเจอพี่น้อง มาเจอพี่น้องที่สวนน้ำนาริตะนะคะสวนน้ำหนูเนี่ย บ้านหนูวิลล่าหนูค่ะมาดูสวนวิลล่าบ้านหนูนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องนาริตะให้ช่องอีดูแล้วให้ช่องคุณแชร์ให้ช่องป้าด้วยนะคะ นี่ขอ เราขอให้แม่ด้วยนะคะ แม่ บอกว่าจะ Happy Birthday แม่ตอนนี้เลยก็หนูตื่นมาหนูยังไม่นอนเลยค่ะ
นี่
FC หนูเล่นกับน้องเกียวเกียวอยู่ หนูนอนไม่ได้เลยหนูนอนลำบากไม่ได้ ก็หนูนอนไม่ได้เมื่อกี้ค่ะ กดแชร์และช่องมันจะตัดด้วยนะคะบ๊ายบาย ไม่กดตรงไหน
เอาป้ายังไลฟ์อยู่ค่ะลูกพูดต่อเลยค่ะ
ไม่กด ไม่กดสิ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ สีเหลืองไม่ใช่ ไม่ใช่จะเอาของยังไงเนี่ย
หนูมานี่มานี่มานี่
ขอบคุณค่ะเนี่ย
เอาเต้นโชว์ FC เลย
น้ำสีเสียงเขานะมันทำ
เอาหนูอย่าเบิ้ง นี่ไปกดหมดนะลูก เอา
ไม่
บอก FC
หนูบอกว่ากดแล้วกดเอ๊ะจังเงินดีตันนะคะน้องรอดูหนูบอก
หรอ ช่องป้าล่ะ
แล้วทำไมไป แล้ว กดได้ไหม
หนูจะฝากก่อนนะเรากินนมสักก่อนลูก ผมทางตาน้องผมทางตาน้องโอ้ย เอา ผู้ใดเนี่ย ไปกินมามาไปมามานุ้ยไหน อย่าเห่อเสือขึ้น FC สิเห็นนม อุ้ย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอา FC กินน้ำดิล่ะ แล้วแต่จะมาสู้ซี่น้องหลายลูกน้องคนหวย นี่ไงเกี่ยวนะ
ว่างอนนี่ งอนนี่ เอาหัวงอน
เอาสวัสดีคุณยายพยอมหน่อยเร็วนี่ สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับก่อนยกมือขึ้นถูกครับ สวัสดีคุณยายพยอมนี่แต่สวัสดีครับคุณยายก่อนนะ สวัสดีค่ะ
คุณย่า
คุณยายพยอมไง ที่รีดผ้าให้นาริตะนะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะคุณยาย ไม่มาเที่ยวยะโสเหรอคะเออ
เมื่อกี้หนูไปขี่รถเล่น พี่กีบอกว่าคุณย่าแก้วขา
อืม
นาริตะเอาปีโป้ไหมคะ นาริตะบอกว่าเอาปีโป้ค่ะยาแก้ว
เหรอ
ให้เอาให้หนูเลยว่า ขอปีโป้ยาแก้วเลยนะคะ
อ่ะ
FC ขาหนูไม่อยากเอา FC ใหม่เดียวนะคะหนูอยากเอายาแก้วเดี๋ยวค่ะยาแก้วจะกินดีมากถ้าให้ปีโป้หนูดีนะคะ ถ้าแบบนี้แข็ง เดี๋ยว
อ่ะลูกเอาลูกเอา
น้ำมันของเขาไม่มีแล้วครับ ไม่ไปหรอกครับเดี๋ยวพี่รับไปนะครับเรื่องแม่มันไม่ที่
แต่ถือเอาลูกถือเอาก่อน
เล่น
โตเกียวคือเกียงแต่เจ้านะเฮ้ยน่าสิไป ไปไปไปข้านไปไปข้านไป ไปไปหาอีลุงเด้อ ไปหาอีลุงนะลูก โอ้ ลุงคะมาเอาผมแน่ เอาผม FC รถเอาเอาเนี่ย
ถ้าแม่แม่คน
เอาถือเอาโอ้ยเห็นว่าโทรศัพท์หลุดนะเห็นว่าถือเอาเลยเด้อ
ฮัลโหลเย่ไอ้หนูติดดุน เออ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  เออ
ตะตึงตึงอะตะตึงตึงอะตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
เอ้า พี่ตาทำอะไรลูก หืม เอ้าไอ้คนกินอะไรวะ เอ้า
เมื่อกี้พี่ดอก
เอาคุยกับ FC ที่ไหนลูก คนเก่ง
คุณตามดูไม่ได้ค่ะ น้องตีเกมน้องเล่นอะไรคะ โอ้ ยน้องตีเกม น้องตีเกม น้องตีเกม ที่ต้อง ทำอะไรไม่รู้ คือเด็กบ้านหน้าตาเหมือนที่จิกายเหมือนมันโคมันพูดเหมือนหน้าเธอมันโคละอันกัน
อะไรเหรอลูก
เนี่ยพี่ซีเกมจะมาดู
โอ้
ฉันจะมาดูว่าฉัน พี่จีเกมจะมาดูไหม เพิ่มแต่ ช่วย จะไปซื้อที่จุดดีกว่า ไปเลยนะคะไปนะคะ แม่ ไปแม่คะ มันก็ไหนก็ หมอ แสงจี้ อันนี้ สว่างแล้ว ผมบอก เจ้าใหม่ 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 อ้ายใหม่ ใหม่ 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 ด้วยเลย นะ
นี่อะไรเกี่ยว
แหละ เผ็ด
เดี๋ยวป้าเก็บขวดนมก่อน เก็บขวดนมก่อน
มาก มันเหนียวมากเลย แต่ไป พัน มันคือเพลงแบบว่า มี
เดี๋ยวป้าเก็บขวดนมก่อนครับ
มากเลยเผ็ดมากเหมือนมัน
อันนี้เหรอ เดี๋ยว อันนี้นี่ อันนี้นะ ตึงลึงตึงลึงตึงลึง ตึ ลึงตึงลึงตึงลึง ตึงลึง ตึงลึงตึงลึงตึงลึง ตึงลึงตึงลึงตึงลึง
เห็นสักเรียน มา เจ็บมากเลยค่ะทุกคน ให้เขาเลย ว่ามันเป็นทะลักทะเลหรอคะไม่ใช่ค่ะไม่ได้อยู่โรงพยาบาล ไม่ใช่อยู่โรงพยาบาลค่ะ อันนี้อยู่โรงพยาบาลเป็นไข้หรือเปล่าก็ไม่ แกจะบอกว่าอันนี้ชักคลี ต้องชักคลีตรงนี้นะคะ ก็ต้องจับไว้ ชื่อ เอาผ้ามัน อันนี้2 บาท คน บาท อันนี้ มาโรงพยาบาล มาโรงพยาบาลจะเป็นแผล จับน้องไม่ได้ จับน้องเองไม่ได้ยิ่งมีอันเนี้ย ยิ่งมีเนี่ยเจ็บมาก ป้าจะเจ็บออกไม่ได้ เอาออกแล้วเจ็บมาก เลือดไหล เพื่ออะไร ป้า เอาออกแล้วมันเลือดไหล
ค่ะ ค่ะ อะไรโรคอะไร ยายปีมาหรือยังนะลิตาจะอาบน้ำแล้วนะ นี่ยังเกี่ยว เอาลา FC ก่อน เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะจ้า เดี๋ยวนาริตาจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ อย่าลืม ปา อุ้ยเบิ่งพี่หลังเบิ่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 ง เบิ่งลุกขึ้นเองก็เป็นอัตตาเอ คนอยากหล่อ คนอยากหล่อ แค่นี้ก่อนบ๊ายบายก่อน ทูครับก่อนทูครับ ทูครับก่อนทูครับ ทูครับ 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 ทูครับ
จุ๊บไปอาบน้ำก่อนนะ